I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สีขาว นะครับสีขาวก็ ตัวนี้น่าจะเป็น6HK เหมือนกัน นะครับตัวนี้สภาพเดิมเลยตัวนี้ 6HK นี่เคสซีเลี่ยมเลยครับคันนี้นะ เนี่ยบางคันก็เคสซีสวยแต่หัวก็ไม่เท่าไหร่ แต่บางคันก็หัวสวย เคสซีก็ พ่นสีมานะครับโอ้แต่คันนี้สวยจริงๆนะ นี่ภายในหัวคันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นี่หว่า เผลอๆคันนี้สวยกว่าคันนั้นนะ ถ้าใครสายโรบอคอปนะ ถ้าใครสายโรบอคอปต้องดูนะ เดี๋ยวคันนี้ผมจะนี่ให้ดู อาจจะลงระยงระยางหน่อยนะเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นแก้มเลด นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับซ้ายขวาเลยคันนี้ตัวท็อปนั่นนี่ ไฟฟ้านี่ปรับไฟฟ้านะซ้ายขวานะ นี่ นะครับ แต่คันนี้เครื่องสวยหัวสวยนะครับ ฟิล์ม มายกหัวดิลูก คันนี้เครื่องสวยหัวสวยครับคันนี้ครับ เครื่องเกียร์สวย ยกหัวคันนี้ดูดิ เนี่ย ใต้หัวอะไรก็ยังดีๆอยู่เลยคันนี้ ขึ้นเนี่ย นี่ดึงตัวนี้แล้วก็ยกขึ้นเลย ไม่ได้ติดอะไรละ มันหนักเฉยๆหรอก มันต้องใช้แรงเยอะๆตัวดีดหัวมันไม่มีหรือไงวะ นี่เนี่ยถ้าไม่ได้ตั้งตัวดีดหัว
ตัวนี้ก็จะเป็น 6HK เหมือนกัน
เครื่องตัวนี้ สดจริง คันนี้สดจริง ไม่มีการบิ้วเลยคันนี้ ได้ทั้งเคสซีคันนี้ ดูดิ
อืม
ได้ทั้งเคสซีได้หมดเลยเหมือนรถที่วิ่งถ้าเป็นรถไทยนะวิ่งอยู่ประมาณ50,000 โลแล้วเอามาขายอ่ะ
วิ่งล่องเลย ได้สบายเลยนั่นน่ะ
คันนี้ไม่มีการบิ้วเลยนะพี่
อืม
<laughs> ไม่มีการพ่นเคลือบอะไรเลยคือสวยหมด สวยทุกอย่าง จริงๆ ถ้าใครจะเอาผมให้คันนี้นะ คันนี้นะครับ รีบเลยนะ ถ้าคุณจะเอาจริงคันนี้นะครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเสียท็อปเอ้ย
คันนี้สวยจริงไม่ได้บิ้วเลย
โอ้โหแกนเทอร์โบยัง ใหม่อยู่เหมือนเดิมเลยเอานี่ ทำโหนไม่ต้องสืบเลยครับตัวนี้
ใช่ไหมมันได้ยัดกลวยไหม
ยัดนิดหน่อย ขอนี่ไม่ต้องสืบเลยอ่ะ
โครงใหญ่ๆอย่างนี้มันก็หอนเลยพี่
ไฟฟ้าด้วย โบแปรผัน
โอ้ท่ออินเตอร์ไหม เหมือนรถมันเหมือนรถที่แบบว่าวิ่งไม่เกินแสนโลเนาะ
ใช่
สภาพเครื่องนะ
ดูว่า
ถ้าพูดตรงๆนะผมว่ารถพวกเนี้ย
ไม่ได้บิวไม่ได้อะไรเลย
มันเป็นเหมือนรถที่โรงงานเขาออกมาเป็น20-30 คันแล้วแบบว่าไอเนี่ยไปหลบอยู่ไม่ค่อยได้ใช้งาน
ใช่
บางคันเขาวิ่งจะเป็นจะตายแต่ไอนี่จอดอยู่เฉย
นั่นแหละ ไม่มีอะไรเลยติเลยคันนี้เอาคันสูงคันสี่
6HK ครับ
ไม่มีอะไรติเลย
โอ้ตัวนี้ขีด9นะถ้าจะให้สุดจริงๆก็ขีด10
อืม
มันจะมี 6HK 1-10นะครับถ้าสุดจริงๆนะ อันนี้มันขีด9อยู่ มันก็เหมือนไอ้นี่แหละ 6HE ขีด1ขีด2นี่แหละขีด 2 มันจะแรง
เหมือนรถไม่ได้ประกอบแบบเสียท็อปพูดง่ายๆรอยน็อตนี่แทบไม่มีติเลย
ดู มาดูนี่มาดูสายเทอร์โบ นี่นะป๊าดนี่ไหม
ดู
มันยังไม่มีรอยดำรอยไหม้เลยไหม สายน้ำมันเข้าเทอร์โบไหมสายน้ำมันเลี้ยงเทอร์โบดูดิดูหัวน็อตตรงเทอร์โบดิ
ใส่น้ำด้วยนะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
เหมือนรถแบบ
น้ำหรือน้ำมันเครื่องโอ้นี่สายตัวนี้มันไม่ได้ไปนั่น สายตัวนี้มันไปอยู่ตัวนู้นนู่นเออ้มันไปอยู่ตัวในนู่น
หัวนำ สายน้ำ
อันนี้มันไม่ใช่น้ำ
เอ้ยน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง นี่สายน้ำมันลงไปข้างล่างนู่น หรือว่าน้ำมันเครื่อง นี่แม่มันเป็นสองหัวไหมหัวนี้มันลงไปล่างหัวที่มาด้านข้างมันเข้าด้านข้างนู่น มันน้ำหรือน้ำมันเครื่องเอาพี่ดู เออ เนี่ยที่มันตรงมาปุ๊บมันจะอยู่ด้านข้างนู้นในนู่น
น้ำมันเครื่องพี่
เออ
น้ำมันเครื่องทั้งสอง
ใช่ไหม
ตัวนี้น่าจะเป็นน้ำนะเสียท็อป
น้ำถ้าออกจากฝา มันอยู่ด้านข้างไอตัวข้างบนนี่คือไอน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง กริบเลย
ยังใหม่อยู่เลย
ฟังเสียงนี่เงียบกริบเลยคันนี้เขาบอก มันเพียงแค่
เดี๋ยวไปบอกพี่เขามาสตาร์ทหน่อย
ตัวนี้มันไม่ยากหรอกเฮ้ย
กระจกไฟฟ้าตัวท็อปตัวนี้
โอ้ ไม่ต้องสืบอ่ะ
วันนี้วันอาทิตย์ช่างยังมาทำงานอยู่เนาะ อยากฟังเสียงรถป่ะ เสียเจ็บ เสียเจ็บ ขอสตาร์ทคันนี้ฟังได้ไหม ไม่มีแบตติดไม่ได้ <laughs> จัดให้หน่อยจัดให้หน่อย
จะสับของแต่งคันนี้ใส่คันนี้
ครับผม คันนี้เหมือนเบียดตู้มานิดนึงตรงหน้าผาก มันเป็นเหมือนแบบเป็นแบบเขาทำมาเป็นคอลเลกชันเลยนะ นิดเดียว
ไม่ได้เบียด
ไม่ได้เบียดใช่ไหม
รอยมันอย่างนั้นอยู่แล้วเห็นไหมนะ
อ๋อเออ
เฮ้ยเบียดเลย
เบียดไหม
เบียดเบียดเบียด
นิดเดียวเป็นเหมือนคอลเลกชันเลย ไม่เป็นไร สีถลอก
เหมือนเอาอะไรมาทับอ่ะ
<laughs> อาจจะเป็นตอนที่ยกออกจากตู้มั้ง เดี๋ยวมารอฟังเสียงคันนี้กันครับเขากำลังจะเอาหม้อแบตมา ก็คือลูกค้ากำลังจะเข้ามาแล้วก็จะให้ฟังเสียง
เขากำลังเอาหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามา
จี เนี่ยคันเนี้ยจุดสนใจเลยผมอยากฟังเสียงมากเลยเครื่องมันสุดๆอ่ะ แล้วจะให้เทียบกันระหว่างคันนี้กับคันนี้เนาะว่าเครื่องตัวไหนจะดีกันเนาะ คันเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นการบิ้วล้างอะไรเรียบร้อยแต่คันนี้รู้สึกว่าเดิมๆเลย ถ้าเป็นผู้หญิงคนเนี้ยน่าจะเสริมนม
อืม
เสริมจมูกทาคิ้วเรียบร้อยแต่คนนี้เดิมๆ
อ่า
เป็นรู้สึกว่าจะจบประมาณม.3 มา
คล้ายๆคล้ายๆว่า เขียวแบบเขียวดุดันอะไรเนี่ยดำดำดุเขาเรียกดำดุ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ จบม.6 มาแล้วมาเข้าราชภัฏไหม
อืม ใช่ใช่อันนี้เรียนแล้ว
อันนี้จบม.3 มาแล้วมาเรียนจบม.6 ในเมืองแล้วก็ ผ่านศึกมาเยอะแล้ว
อืม
<laughs> มาเข้าราชภัฏเหมือนกันแต่ผ่านศึกมาแล้ว อันนี้คือจบมาแบบเนียมๆเลย นิ่งๆเลย
เอาก็ดูดุมอ่ะเสียท็อปดูดุมอ่ะมาดูดุมอ่ะ ดุมยังไม่มีที่ติเลย
ผมสนรถคันนี้มากเลยสนใจนะ
เสียท็อป
ใครสายโรโบคอปต้องมานะคันนี้นะ
ดูอ่ะ
คือสนใจคันนี้เลยคือความหมายอ่ะผมต้องรีวิวอีซูซุสายอีซูซุตอนนี้น้อยใจมากว่าผมไม่สนใจอีซูซุเลย มีแต่ฮีโน่ฮีโน่ ลูกค้าก็เลยซื้อฮีโน่กันเยอะ นะครับอ่ะนี่ ที่จริงแล้วอีซูซุเขาก็ยังรักษามาตรฐานของเขาไว้ได้ดีมากครับ คือแป๊บน้ำมันนะไม่ต้องแตะได้เลยไม่ต้องทำสีเดิมๆนี่ อะไรนะ กินแล้วครับ ครับ ฮะ ไม่เป็นไร กินไหมกินไหม
ไม่
ฮะ กินก็ได้ก็ไปบอกพี่ก็สิพี่จะซื้อให้กินพ่อไม่กิน ฮะ
ไม่รู้กินก็ได้ก็ได้แล้วแต่
อะไรเขามึงกินได้กินไม่ได้พี่กิฟเขาจะซื้อให้กินไหม มึงหวัดดีพี่กิฟหรือยัง
ดีครับ
มาสองคนเลยเหรอ
ทั้งสองเลย
ทำไมอายอ่ะ
อายจ้ะ
ฮะ
ตอนหนึ่งก็มากับพ่อตอนหนึ่งมันก็มากับแม่เนาะมันก็เลยอายใช่ไหม
เบอร์ไหนแกงารถ
เอาให้ดีนะลูกค้ากำลังจะมาดูรถนะจะให้เขาสตาร์ทลองอีกอยู่ เขาจะมาดู JO7 ฟังเสียงครับ โอ้ยยัง โอ้ เสียงนิ่มกว่ารถกระบะพี่อีก อ๋อฟิล์มเปิดประตูดิ พ่อจะลองเบิ้ลดู คันนี้พี่ว่าแมปหรือยัง ใครว่า เอาลองเบิ้ลดู ถ้าบอกไม่แมปมาลองเบิ้ลดู
ครับ
ถ้ารถไม่แมปเบิ้ลได้ขนาดนี้นะแมปได้ยังพี่
แบบตอนออกมันเดิม
เอ้า รถไม่แมปมันเบิ้ลได้อย่างนี้เลยเหรอ
ได้ แต่กองมันยังสมบูรณ์อยู่
มัน 26
6HK
ไม่คันนี้มัน24ไม่ใช่เหรอ
ใช่
มัน26ก็คือขีด10ใช่ไหม
ไม่แน่ใจเพราะ ไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่
รถมันสมบูรณ์เลยเข้าใจไหม
รถสมบูรณ์กล่องมันสมบูรณ์
มันไม่ได้ถูกโค้ดมันไม่ได้อะไร
มันก็เลยเบิ้ลได้อย่างนี้
เออ
ได้
ถ้าเราไปออกรถป้ายแดงเบิ้ลได้อย่างนี้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อย่างนี้มันรอ
กล่องก็ไม่เรียง
รถป้ายแดงเนี่ยมันจะเหยียบลงไปมันค่อยๆขึ้นมา
ก็ต้องแมปเหมือนกันที่จะเพื่อนนี่
อันเนี้ยก็ยังงงอยู่มันไม่ได้แบบทำไมมันตามมืออย่างเงี้ย
ฟังเสียงเครื่องโคตรเงียบเลย
ถ้าดับเครื่องเงียบกว่านี้อีก
เอาดับลองดับเครื่องดูดิเครื่องจะเงียบไหม
เออ
ดับเลยไหม
ใช่ใช่พี่ เดี๋ยวรอฟังเสียงคันนั้นด้วยครับ
ไม่ต้องซีเรียส มันเป็นตัวยิงลม ของท่อไอเสีย
พิมพ์ลองจับไปงี้ นี่พ่อจะสตาร์ทดู
เขาขัดแล้วเนี่ย
ตัดเร็ว
ใช่ไหม ลองสตาร์ทให้ดู อีกรอบโอ้ยมาจับอันนี้หน่อยประตูอ่ะมันจอดชิดกันเยอะ มันสตาร์ทติดง่ายดิ
แตก
เนี่ย
แตกปาก
ติดง่ายโคตรเลย ดูนะมีควันไหม ไม่ อ๋อใบพัดลมมันยังไม่ตัดใช่ไหม
ถ้าต้น ก็เครื่องมันว่า ยางตามแบบนี้แหละ
อ๋อ ไม่มีแน่นอนครับ สุดจริงอันนี้ เอาดับเครื่องที เดี๋ยวลองเบิ้ลดูอีกรอบ ดูมันตามมือจริงนะถ้าบอกว่าไม่ได้ remap นี่ผมงงเลยนะเนี่ย เนี่ยงงเลยครับถ้าบอกว่าไม่ได้รี
ขนาดดับเครื่องมันพลาดหยุดเลยนะ ปกติแล้ว
เอามันไม่มีฟรีปั๊มบ่มี
ตัวเนี้ยใครไม่รู้ว่าเบิ้ลแบบเมื่อกี้นอกหมดเลย ใบแตกหมดพี่ต้อง
ถ้ามีฟรีปั๊มมันไม่แตกหรอกถ้าถึงรอบมัน
มันดูดแรงพวกนี้ใบมันดูดลมแรง
ก็ฟรี อ๋อ พวกนี้มันใบเยอะเนาะ ส่วนมากฟรีปั๊มมันจะช่วยเรื่องนี้เนี่ยพอดีว่าถ้าเกิดว่าเราแรงเกินไปอ่ะ มันจะไม่หมุนไปตามรอบเครื่อง
ลูกค้าเอาไปก็ไปเติมแล้วเบิ้ลอย่างนี้ก็แตกมัน
แสดงว่ามันหนืดไปเติม
ไม่รู้ ไม่ใช่เขาไม่รู้มันเราวิ่งจริงอ่ะ